สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people.
คือคราวที่แล้วพูดค้างไว้เรื่องสายมูแล้ว
เอ
ครับ
พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าจริงๆเนี่ยคือตั้งแต่พญานาคเลย
อ
เพราะว่าเป็นลูกลุ่มแม่น้ำโขง
อืม
ใช
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเด็กๆนี่เผยบอกเคยเจอแบบเป็นๆเลย
่ โอ้ สมัยเป็นเด็กมันไม่มีมือถือสมัยไม่ใช่เป็นเด็กหรอกเป็นเด็กเสิร์ฟนี่แหละพากันแบบประมาณว่านั่งกินริมโขงอะไรเงี้ยเงี้ย
อืม กึ่มเกริมกึ่มเกริม
อืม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 กรุบกริบกรุบกริบ
คือ หน้านี้แหละหน้าฝนนี่แหละน้ำมันแด
อ่า ฮะ
งอ่ะแต่ทีนี้มองไปเนี่ยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยอะไรนะโอ้โหลำขนาดนี้แหละลำกลางเลยนะเห็นแต่วุบ
เหรอ เห็นเลย
เออเห็นวุบวุบวุบ
เห็นคนเดียวหรือว่าเห็นกันทั้งวงแล้ว
เห็นทั้งหมดเลย
ไอ้ที่เห็นตัวนั้นเห็นจริงหรือว่าเมายากันยุงพี่เมายากันยุงพี่
เออ เออ
ไม่รู้
พี่มนต์สิทธิ์เองเนี่ยนะครับคือเป็นคนที่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามาโดยตลอด
เชื่อ เชื่อจนทุกวันนี้
มีการเห็นเทพเห็นผีเห็นเทวดาอะไรแบบเนี้ยพี่เห็นบ้างไหม
อืม เออ
เคยเห็นนะว่าตอนบวชเนนเป็นผีจริงๆนะผีเปรตน่ะมันมีจริงผีเปรตมีจริงตัวใหญ่
เห็นยังไงอะเขามาไงอะคะ
ตัวใหญ่ๆสูง
อืมคือเหมือนเหมือนมาขอส่วนบุญ
คือมันเกี่ยวไหมพี่เคนโดเพราะว่าชาวอีสานเขาจะมีความเชื่อในอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้าง
ฮะ
ใช่
เยอะเคยไหมเคยขอเคยมีอะไรที่ไปขอแล้วแบบอู้มันเหลือเชื่อป่ะ
ของจริง โอ้สมัยเป็นเด็กอ่ะพ่อแม่ก็ไปขูดต้นกงต้นกล้วยอยู่นั่นแหละขูดหาอะไรแม่
ค่ะ ขูดต้นกล้วย
นี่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 มาแล้วเขา
อะไร
อ่
ว่าเออ
อะไม่แล้วแล้วหนูถามหน่อยทำไมมันต้องเป็นต้นกล้วยทำไมไม่ไปเป็นต้นมะพร้าวต้นกะเพราต้นอะไรอย่างเงี้ย
า
ไม่บางคนก็บอกว่านางตานีผีนางตานีสิงอยู่
โอ้
อื
ตรงนั้นไง
ม
ก็เขาก็เลยแบบประมาณนั้นแหละ
เออ ป่านนี้แม่นางตานีเนี่ยผิวเผลออะลอกไปหมดเล่าโดน
ใช่ โดนขูดไปทั้ง
ประมาณ
ขูด
ตัว
ใช่ใช่แล้วจากนั้นมาพี่ก็เลยจำจากพ่อจากแม่มาตอนเป็นเด็กเสิร์ฟก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่
อ๋อ
ฮะ
สมัยที่มันมีเจ็ดตัวจนทุกวันนี้มันเหลือหกแล้ว
ฮะ แสดงว่าตั้งแต่พ่อแม่ไปขุดกล้วยตานีมาเนี่ยเคยถูก
ถูกถูกจริง
เห็นไหมมันต้องถูกจริงมันถึงจะ
ถูกนี่คืออะไรขูดสิบงวดแล้วถูกงวดเดียวหรือ
มีแบบ ต่อ
ถูกตลอด
เปล่า โอ้โห
อือหือ
ทุกวันนี้พ่อแม่ฉันไม่ต้องทำงานทำการครบรอบใกล้ๆวันก็ไปขูด
กล้วยที่บ้านถามหน่อยเถอะมันเหลือต้นลีบอยู่แค่ไหน
พ่อไง
คุณผู้ชมฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเชื่อไม่เชื่อ
โปรดใช้วิจารณญาณชม
อ่ะ
ไม่รู้แต่ถูกทุกงวดน่ะ
เออจริงหรือเปล่าเมาหรือเปล่าเขาบอ
อันนี้
เออ
กว่ามีเจ้าแม่น้ำหนึ่งอัน
เออ
ฮะ
นี้เจ้าพ่อน้ำสอง
น้ำน้ำสองกับน้ำมนต์
เออ
ส่วนนี้น้ำสามแล้ว
น้ำมนต์ <laughs>
คือจุดเริ่มต้นของความที่บอกว่าเริ่มเริ่มเห็นเลขได้เริ่มรู้เลขนี่คือตอนเลี้ยงน้องหมาชื่ออะไรแล้วยังไงมันคือเป็นตัวนำโชคลาภซันเดย์นี่คือแบบ
ใช่ โลก ซันเดย์น้องซันเดย์อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วซันเดย์น่ะ
นำโชคลาภ
เลี้ยงดีมากอายุยืนมากสิบกว่าปี
เลี้ยงอยู่ชั้นสูง
เขาเขาเป็นน้องหมาไม่ธรรมดาเเป็นหมามังสวิรัติอ่ะ
นะฮะ อืม
ซันเดย์เนี่ยเขาชอบกินพวกผักพวกถั่วแล้วก็พวกแครอทอะโวคาโด
มีบางงวดมันไม่ถูกมันมีแบบงวดต่อไปเอ้กูพักหน่อยแล้วกันเหนื่อยท้อเหลือเกินพักไปก่อนมีไหม
โอ้ยมันอดไม่ได้หรอกมันหงุดหงิดมันครั่นเนื้อครั่นตัวมันคันไม้คันมือ
แล้วมีมาบางทีที่เวลาแผงเห็นหน้าพี่มนต์สิทธิ์ปุ๊บก็บอกโอ้ยไม่ขายอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ไม่เขาสวัสดีเลยค่ะไม่เขาสวัสดีเลยค่ะ
หรอ
ลูกค้าที่ดีมาแล้วสวัสดีค่ะนี่ดีกว่า
อืมแล้วแล้วเวลาที่ไปออกงานหรือว่าอีเวนต์ต่างๆก่อนที่มีโควิดเนี่ยนะฮะส่วนมากเนี่ยแฟนเพลงเขาตะโกนเลยไหม
บางทีตะโกนหน้าไปพี่มนต์สิทธิ์เลขออกข้างไหนเลขออกตัวไหนบอก
ฮะ บอกเขาถูกก็ดีไป
ดีไป
บอกผิดเนี่ยเขากลับมาด่าบ้างไหม
ด่าทั่วประเทศค่ะ
<laughs> เขาด่ายังไงพี่
ร้องเพลงอย่างเก่าและดีที่สุดแล้วร้องเพลงอย่างเก่าและดีที่สุดแล้ว
สังเกตไหมว่าวงการลูกทุ่งอ่ะบางที
อืม
นักร้องลูกทุ่งนี่ชอบซื้อลอตเตอรี่มากเคย
ใช่
เออ
นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วคุยกันไหมว่าเจ้าคือซื้อหลายแท้เจ้าคือซื้อหลายแท้
เคยเคยพี่หาย
เออพี่ไฮ
อภพร
เออ
เออ
งวดที่แล้วน่ะตรวจหรือยังยางกองมาเริ่มเทิม
ซื้อซื้อมาตุนหรือเปล่า
คิดดู สรุปเขาไปตรวจย้อนหลังนะถูกรางวัลที่ห้าแล้ววันที่
เหรอ
เขาถูกนะก็ถูกอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่
อืม
ก็ถ้ากองขนาดนี้มันก็คงมีบ้างเนาะ
ถูก ใช่มันเยอะเกิน
ถูกบ่อยๆแบบนี้เวลาถูกมาต้องเอาไปทำบุญเสริมบุญอะไรอย่างนี้ด้วยไหมอะคะ
ก็ก็มีมีทำอยู่นะพูดถึงว่าก็ทำอยู่บางทีก็ไปวัดหัวลำโพงบ้างไปบริจาคโลงศพไปบริจาคเงินบ้างแล้วก็ไป
อืม ฮะ
ทำบุญปิดทองตรงนั้นตรงนี้ก็หยอดเห็นหยอดก็หยอดหยอดหยอดไป
แหล่งเลขที่คิดว่าเต็งที่สุดของมนต์สิทธิ์เนี่ยมาจากแหล่งไหน
เออ
แหล่งหนึ่งล่ะต้องฝัน
ต้องฝาก
ฝันจริงไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเออมาโกหกเราอะไรเงี้ยฝันอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างว่าพี่เคนโดเนี่ยฝันเนี่ย
ฮะ
พี่จะแปลเลขออกมาเป๊ะเลย
ว้าว
อันนี้คืออันนี้
เออ
ทั้ง
ใช่
คือเลข
กอง
มันไม่ใช่ทุกคนนะ
ทั้งกองโน้ตไว้
ไม่ใช่ทุกคนที่จะตีเลข
อืม
ฮะ
ได้
หนูดูลายมือสิดูลายมือสองมือดูได้เป็นไหมแม่พี่ดูได้
วันนี้ดูลายมือได้ด้วยเหรอ โอ้ยถ้าเกิดมาเดี๋ยวทัก
ไหนไหนพี่ดูเข้ามาใกล้ๆกัน
ไม่ค่อยอยากให้ดูเลยกลัว
ทัก ทักดีๆนะพี่
กลัวกลัวทักแม่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ดูพี่ดูแม่นจริงๆนะไม่ได้โกหก
โอ้โหขนลุกเลยคุณผู้ชม
น้องชอบซื้อของซื้อของกระปิกกระป๊อกโดยที่ไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรก็ไม่รู้ซื้อของตลอดแต่ว่าเวลาเห็นผู้ชายจะกรี๊ดนิดหน่อยแต่ถ้าว่าอ้าวหล่อจังอะไรเงี้ยชอบกรี๊ดกราด
โคตรแม่น เออเออ
และอีกอย่างนะไปซื้อของเนี่ยนะอันนี้ฉันก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้หมดอ่ะ
เชื่อไหมพัสดุอ่ะ
แม่น แม่นไหม
ส่งทุกวันส่งทุกวัน ตลอดเวลาพัสดุนี่ส่งเนี่ยท่วมเคาน์เตอร์เขาอ่ะ
นะชอบซื้อของ
ชอบซื้อ
เห็นไหม
นะ
ของแล้ว
ล่ะบางอย่าง
พี่ถ้าพี่ถ้าพี่จะทักแบบนี้นะผมแนะนำเลยเลิกเป็นเถอะนักร้องอ่ะ
เออ
ตั้งสำนักหมอดูมนต์สิทธิ์ให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยถ้าจะแม่นขนาดเนี้ย
เออ ทำไมตอนช่วงให้กำลังใจอาจารย์ยิ่งศักดิ์ลงองค์เหรอคะ
ลงซื้อหวยวันวันเนี่ยมันมีเงินเนี่ยเลี้ยงดูครอบครัวได้หรือยะหรือว่าหล่อนติดการพนัน